ก็ไม่มีเวลาฝึกเล่นนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้แบบทักษะในการเล่นค่อนข้างที่จะสูงนี่เห็นไหมเห็นไหม skill skill cooldown เสร็จทันทีครับ ไม่ต้องรอรี cooldown ทีมเราไม่มีตัวยืนด้วยดิมีตัวเดียวอ่ะ มาจิ ถอยก่อนฮะไอ้นี่ นี่ไงถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วค่อยพาลงทีเดียว นี่ เป็นไงอะแสบดากเลยไหมใครโดนเนี่ย มันเปิด ulti เฮ้ยมันโดนสลับว่ะ แล้วยังไงอะ นี่ เอสทูไม่โหดอะ ว่าอะไร อืม โหดแค่ไหนมันเจอฟ้าช็อตก็ตายได้นะมันแน่ มีใครจะจับมัน นี่มันต้องผ่าสวยๆอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่าผ่าลัด หรือแปลเป็นไทยว่าผ่าลัดนั่นเองเอ้าไอ้เหี้ย skill โคตรโง่ตายได้ยังไงวะ นี่แม็กมีตัวแม็กมีตัว <laughs> มา เอาดิมา โอ้โหนี่มึงสลับใครมา เจ๊เจ๊ จึง <laughs> ผมชอบมากผมชอบเล่นตัวนี้มากเวลา ulti ได้
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะตอนนี้ฮะเราก็เป็นอยู่ในเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับนี้ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Storm นะฮะซึ่ง Storm เป็นฮีโร่ที่ เป็นสาย mage ที่ มีพลังโจมตีเวทที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากนะคิดว่าก็เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายแล้ว ผมก็ชอบเล่นมันด้วยนะ Storm เนี่ยเพราะว่ามันมันเล่นได้มันดีอะโอ้ อะไรอีกวันเนี่ยมายืนเสนอหน้าอะไรที่เลนกลางเนี่ย ตอนเลือกเลนก็เลือกกันแล้ว มึงอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยชื่อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ อื้อหือ แม่งนิดเดียว สตอมเนี่ยมันสนุกตรงที่ ulti มันฮะ ulti มันคือมัน มันผ่า ถ้าผ่าตายแล้วมัน มันจะอ่าไม่ cooldown นะเราจะผ่าได้อีกรัวๆเลยคือแบบ มันไปฟาร์มทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย นิดเดียว ถอยก่อนเดี๋ยวตาย ไม่น่าหิวเลยว่ะ ไอซ์แมนฟาร์มป่า อะไรของมันวะ คามเลยเพื่อน โหย เดดพูลมันเกรียนตรงนี้แหละฮะ ผมอยากเล่นเป็นอยู่นะ แต่ skill มันเยอะมาก แล้วก็ไม่มีเวลาฝึกเล่นนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้แบบทักษะในการเล่นค่อนข้างที่จะสูง นี่เห็นไหมเห็นไหม skill skill cooldown เสร็จทันทีครับ ไม่ต้องรอรี cooldown เดดพูล เนี่ยมันควงมีดหนีออกมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย โอ้มึงไม่โอ้ เปเปอร์เหี้ย
Protect ally turret. Attack.
แท็กอะไรอ่ะ โอ้โหมันโดดโดดหนีอ่ะ มันโดดอันติหลบได้อ่ะ
Protect ally turret.
เอ้า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบกว่าวิอีกสิบกว่าวิผมผ่ามันตายได้นะ แต่คิดว่ามันน่าจะอันติมาแล้วล่ะ
An allied turret has been destroyed.
นี่ไง
An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ถอยให้ได้ถอยให้ได้ โหไม่น่าได้แล้ว
You've been defeated.
รีบเคลียร์รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ป้อมมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหอย่างแรงอ่ะ โอ้โหดูอย่างแรงอ่ะ
An allied turret has been destroyed. Assemble.
ทีมเราไม่มีตัวยืนด้วยนี่มีตัวเดียวอ่ะมาจิก ถอยก่อนฮะไอ้นี่ นี่ไงถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วค่อยผ่าลงทีเดียว
An allied turret has been destroyed.
นี่ เป็นไงอ่ะแสบดากเลยไหมให้โดนเนี่ย
An allied hero has been defeated.
วูเดดพูมาถ้ามันจิ้มเรานี่ตายเลยนะเนี่ย ต้องให้เพื่อนช่วยฮะ นั่นไงอือหือมันเอาเข้าไปหนึ่งหนึ่งอีกแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ไม่กลับว่ะ
Amazing.
เอาเขาเข้าไปหนึ่งหนึ่งแต่ตัวเองก็ตายอย่างเงี้ย เอ้า มันหายไปไหน โอ้โห
Incredible.
ไอ้เหี้ยอย่างโหดอะ ไงวะเนี่ย
Assemble.
มันเปิดอันติ เฮ้ย มันโดนสลับว่ะ แล้วยังไงอะ นี่
Hero has been defeated.
ผ่าแม่งงี้
Protect ally turret.
เอาป้อมมาป้อมเร็วเร็วเร็ว เราต้องใช้จังหวะนี้รีบไถป้อม เฮ้ย ฆ่าได้ไหมเพื่อน
An enemy turret has been destroyed.
กูว่าไม่น่าได้แล้วล่ะ น่า น่าโดนแล้วล่ะ น่าโดนฆ่าแทนแล้วล่ะ โอ้โห มึง มึงหลบได้อีก โอ้โห มึงหลบ skill กูได้ เหี้ย ดีนะเพื่อนฆ่าได้ ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไม่หลบ skill เราได้เฉยเลยว่ะ
An allied hero has been defeated. Double K O.
โอ้โห เดดพูลแม่งโหดอ่ะ ว่าแล้ว อืม โหดแค่ไหนมึงเจอฟ้าช็อตก็ตายได้นะนั่นแน่ ฟ้าช็อตอะไร ไฟฟ้า รีบพูดไป รีบพูดไป กลัวไม่เท่นะ พูดช้าๆกลัวไม่เท่ <laughs> รีบพูดก็ไม่เท่อยู่ดีอะ เฮ้ย สตาร์ทแม่งเลย โอ้ย สวยแล้ว อือหือ กูทั้งหน้าทั้งหลังจะไปยังไงเนี่ย โอ้
You have been defeated.
ไอ้เหี้ย เอ้า อะไรของมันอีกเนี่ย โอ้ ไม่เล่นแล้วมึงกูเข้ามาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย โอ้โห มาดิ มาดิ มึงกลัวฟ้าช็อตไหมล่ะ มึงกลัวไฟฟ้าช็อตไหมล่ะ ฮะ มึงโดนไปเมื่อกี้มึงเป็นไง แสบดากไหมมึง มาจิ คือตัวยืนตัวเดียวของทีมเรา แต่มึงไม่น่ายืนได้ มึงออกอะไรมา กูว่าแล้ว มันออก damage มา มึงไม่รู้สถานการณ์ทีมตอนนี้เหรอเพื่อน ว่ามึงควรจะออกแท้งมา ไม่รู้จริงๆใช่ไหม มีใครมาจับไอ้นี่ให้ช็อตนั่นเงี้ย เออ เอา เอาอีกแล้ว ของไม่มีอะไรเลยนะเพื่อน มึงจะไปสู้กับมันได้ไงเนี่ย ผมรอช็อต โอ้โห มึงไม่เข้าอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ มัน มัน มันควงดาบแล้ว เดี๋ยวมันเล่นเราแน่
Incredible.
เฮ้ย นั่นไง
Protect Allied turret.
เฮ้ยไม่เอาดิ
Turret has been destroyed.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอามึงมึงเปิด ulti ไปแล้วใช่ไหม มามาบวกกันคราวนี้
Ally hero has been defeated.
<laughs> มึงเปิด ulti ไปแล้วมาบวกกันคราวนี้
Legendary!
อืมดีนะ flicker ทัน มึงเปิด ulti ไปแล้วคราวนี้มาบวกกันมา เฮ้ยเราต้องตีว่ะ เจอ mage เราต้องฆ่าว่ะเราต้องโหดกับ mage อ้าว ไอ้เปปเปอร์นี่มันเออเออไงไม่รู้ว่ะ ว้า ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้แต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละวันของกูเนี่ย ตายตาย หิวไหมมายิงหน่อยเร็ว
Hero has been defeated. Assemble.
เพื่อนเข้าแล้วลืมดู แต่ว่าเพื่อนไปไหนไม่รู้ อ๋ออ๋อมึงจะลงนี่เหรอ
An enemy hero has been
อ๋อมึงเอาเข้าไปหนึ่งหนึ่ง
An enemy hero has been defeated.
เว้ย
Protect ally turret.
ทันไหมน่ะ
An ally
ไม่ทันอีกเหรอ
Protect ally turret. An ally turret is under attack.
เฮ้ยเดดพูลตายได้ไงวะ มีใครจะจับมัน นี่มันต้องผ่าสวยๆอย่างงี้ฮะ เขาเรียกว่าผ่าลัด หรือแปลเป็นไทยว่าผ่าลัดนั่นเอง เอ้า ไอ้เหี้ย skill โคตรแรงอ่ะดูดิ มัน skill มาทีไรตายทุกทีเลย
Assemble.
หิวเปล่าโอ้เพื่อน
Retreat.
ใจเย็นๆ
Hero has been defeated. An ally hero
เดี๋ยวไอ้นี่มันชอบเอาเอา เข้าไปหนึ่งหนึ่งแบบ
hero has been
ไม่ดูอ่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวเองก็ตายนะกูก็ตายด้วยเนี่ย
hero has been defeated.
flicker พลาดอีกกู เออดีนะมันไม่ตาม เออยอมแล้วดีแล้ว นะ
An ally hero has been defeated.
นี่
Hero has been defeated.
My.
Protect ally turret is under attack.
My sword will cleave your soul.
ได้เซอร์ละ อนาคตทีมเราจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาติดตามกันผมว่าแพ้ว่ะไงก็แพ้อะ มันไม่น่าชนะได้อะ นึกออกไหมไม่น่าชนะได้อะ ไม่รู้จะชนะยังไง มองไม่เห็นแวว ไอเทมเราจะฟูลละอันนี้จุดสุดท้ายอะเจาะเกาะเวทฮะ แค่นี้มันก็แรงแล้วนะผมว่า ยังไง ยังไงวะ ไหวไหมเพื่อน
Allied turret
ไม่ไหวให้บอก กูทำอะไรไม่ได้หรอก บอกเฉยๆ กูไม่น่าผ่าเลย
Has been destroyed.
นี่ได้อยู่ได้อยู่
Victory streak.
ยี่สิบวิแอนติ อ้าว ไอ้นี่เอาเข้าไปหนึ่งหนึ่งแล้ว โอเค มัน ถือว่าช่วยชีวิตเรา แมกนิโต้ผมอยากเล่นเป็นนะ แต่ผมไม่เข้าใจ skill มันเลยอะ ผมเล่นไม่เป็น
Ally turret is under attack.
เกือบตาย ฆ่าแม่งดิ อ้าว ทีมเราตายหมดแล้วนี่หว่า ตายได้ยังไหนวะ
Ally turret is under attack.
นี่ แมกนิตวย แมกนิตวย
Ally turret has been destroyed.
อ่ะ เอาเดี๋ยวมา
Shut down.
โอ้โห ไม่ ไม่
Ally turret
เดดพูลมันหนีง่ายอ่ะ
Your base
มันจับยากด้วย ถ้าใครเล่นพิ้วๆหน่อยเหมือนคนเมื่อกี้ เล่นอย่างพิ้วอ่ะ โอ้ย อย่าเข้าใกล้
Has been defeated. Your base is under attack.
เคลียร์ป้อม เคลียร์ป้อม เอ้ย เคลียร์คลิปไม่ใช่เคลียร์ป้อม เฮ้ย มึงสลับใครมา
Your base is under attack.
จืดจืด จึง <laughs> ผมชอบมาก ผมชอบเล่นตัวนี้มากเวลาอันติได้ ซึ่งมันสะใจมากครับ
An enemy hero has been defeated.
เอาดิ กูไม่ให้พวกมึงจบอ่ะ แล้วกู กูไม่ยอมด้วย <laughs> กูเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่แน่ไม่อาจพลิกได้ พลิกได้ก็เหี้ยแหละ เฮ้ย มึง มึงไล่กัน
Hero has been defeated.
ไล่กันแบบ ไล่ยับเลยอะ ให้กูช่วยไหม มึงต้องยิงช่วยกูบ้างเพื่อน โอ้โห มึงให้กูช่วยอย่างเดียวเลยอะ ดูมันเปิดอันติแล้วแบบ
Victory streak.
โอ้โห เฟลว่ะ
Your base is
อันติฆ่าไม่ได้ ไม่สนุกแล้วอะ อันติฆ่าไม่ได้ ไม่สนุกแล้ว ป้อมจะแหกแล้วเว้ย
Your base is under attack.
ป้อมจะแหกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่ง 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 โอ้โห กำลังสนุกเลย อ่ะ มาเล่นสตอม อย่า อย่าซีเรียสเกมเนี่ย มันไม่มีสาระ โอ้ห้าสิบแปดตัวมันเล่นเก่งว่ะ อันนี้เล่นเก่งมากเลยนะ ดูดิ ห้าสิบแปดตายสามเลยวะ มันต่างกับเรามาก <laughs> โอ้ สุดยอด อัด replay ไว้ไม่กว่า อัด replay ได้ไปดูเขาเล่นดีกว่าว่าเขาเล่นยังไงเนาะ โอเคครับวันนี้ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย